สถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงไทยเสี่ยงตกชั้น VNL 2025 หลังเกาหลีใต้พลิกแซงแต้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาทุกคนไปติดตามข่าววอลเลย์บอลหญิง VNL 2025 รวมถึงความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ด้วยค่ะ สถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึก VNL 2025 ตกอยู่ในภาวะวิกฤต เสี่ยงต่อการตกชั้นอย่างหนัก หลังผลการแข่งขันล่าสุดส่งให้ไทยหล่นลงไปรั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน ก่อนหน้านี้ เมื่อเช้ามืดวันที่ 12 กรกฎาคม ทีมไทยพ่ายให้กับโดมินิกัน 0-3 เซต ทำให้มีเพียง 5 คะแนน รั้งอันดับ 17 อย่างไรก็ตาม สถานการณ์พลิกผันเมื่อช่วงบ่ายวันเดียวกัน เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นทีมท้ายตารางเช่นกัน ลงสนามพบบัลแกเรีย แม้จะพ่ายไป 2-3 เซต แต่การได้ 2 เซตนั้นทำให้เกาหลีใต้เก็บเพิ่มมาได้ 1 คะแนน ส่งผลให้มี 5 คะแนนเท่ากับไทย และแซงไทยขึ้นไปอยู่อันดับ 17 ได้สำเร็จ เนื่องจากมีอัตราส่วนคะแนนเซตต่อแมตช์ที่ดีกว่า ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ทีมเกาหลีใต้ ทีมอันดับ 17 ของตารางคะแนน ลงสนามพบฝรั่งเศส ผลปรากฏว่า ฝรั่งเศสเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซต 25-17 25-19 และ 25-21 ทำให้ฝรั่งเศสจบอันดับ 9 มี 17 คะแนน จากผลงานชนะ 5 แพ้ 7 ส่วนเกาหลีใต้มี 5 แต้มเท่าเดิม ชนะ 1 แพ้ 11 ส่งผลให้วอลเลย์บอลหญิงไทยยังมีลุ้นหนีตกชั้นในนัดสุดท้าย ที่จะพบกับแคนาดาในคืนวันที่ 13 กรกฎาคม เวลา 03.00 น.หรือเช้ามืดวันที่ 14 กรกฎาคม โดยมีเงื่อนไขว่าหากไทยชนะได้ก็จะรอดตกชั้นทันที หรือหากแพ้ 2-3 เซตก็จะรอดเช่นกัน แต่หากแพ้ 1-3 หรือ 0-3 ทีมชาติไทยจะตกรอบทันที เรื่องนี้สื่อเกาหลีก็ได้ลงข่าวนี้เช่นกันว่า ผลการแข่งขันใน 2 นัดนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาว่า ทีมใดจะต้องตกชั้นจาก VNL 2025 ทีมวอลเลย์บอลหญิงเสี่ยงตกชั้น แพ้ฝรั่งเศส 0-3 เซต ศึก VNL นัดสุดท้าย จากการชนะ 1 แพ้ 11 อดีตโค้ชผู้สร้างความหายนะถึงกับร้องไห้ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ นำโดยโค้ชเฟอร์นันโด โมราเลส พลาดท่าพ่ายฝรั่งเศสในนัดสุดท้าย ของสัปดาห์ที่ 3 ของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 หรือ VNL ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เกาหลีใต้ซึ่งรั้งอันดับ 34 ของโลกพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศสอันดับ 16 ของโลก ด้วยสกอร์ 0-3 25-17 25-19 และ 25-21 ในนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 3 ของ VNL 2025 ที่จัดขึ้นที่เมืองชิบะ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 13 ตามเวลาเกาหลี โดยความพ่ายแพ้นี้ทำให้เกาหลีใต้ไม่สามารถอยู่ใน VNL ได้ด้วยตนเองอีกต่อไป ปัจจุบันเกาหลีใต้รั้งอันดับที่ 17 จาก 18 ประเทศที่เข้าร่วม และชะตากรรมของเกาหลีใต้จะถูกกำหนดโดยผลการแข่งขันระหว่างไทยกับแคนาดา ที่จะจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ 14 ประเทศที่มีอันดับต่ำที่สุดในบรรดาประเทศที่เข้าร่วมใน VNL จะตกชั้นไปสู่การแข่งขัน Challenge Cup ซึ่งเป็นลีกระดับล่าง วิธีเดียวที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ จะได้เล่นใน VNL ในปีหน้าคือ แคนาดาเอาชนะไทยโดยไม่เสียเซต หากไทย ซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับ 18 ชนะแคนาดาหรือแพ้ด้วยคะแนน 2-3 เซต อันดับของเกาหลีใต้และไทยจะพลิกกลับทันที จากความพ่ายแพ้และเสี่ยงตกชั้นสูง ทำให้แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ต่างไม่พอใจกับผลงานของทีม โดยส่วนใหญ่มองว่านักกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ มีค่าตัวที่แพงเกินไป ไม่เหมาะสมกับฝีมือที่ได้รับ อย่างเช่นคนนี้ที่บอกว่า เงินเดือนนักกีฬาแต่ละคนก็สูงลิ่ว แต่ผลงานคืออะไร กลับบ้านไปนอนซะ คนต่อมาค่ะ เฮ้อ ทำไมต้องมาอยู่จุดที่ต้องลุ้นให้ไทยแพ้ด้วยเนี่ย มันน่าสมเพชตัวเองชะมัด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทีมเรามันอ่อนแอขนาดนี้เลยเหรอ ต้องพึ่งจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ใช่แล้ว ต่อมาค่ะ 18 อันดับสุดท้าย นี่คือฝีมือของทีมชาติเกาหลีใต้หรอ เงินภาษีพวกเราไปไหนหมด คนต่อมาค่ะ คิมยอนเคยยองสร้างมาแทบตาย แต่พวกแกมาทำพังหมดในไม่กี่ปี รับผิดชอบหน่อยสิ ฟังต่อเลยค่ะ ถ้าไทยชนะแคนาดา แล้วเราตกชั้นจริงหรอ ผมไม่ดูวอลเลย์บอลหญิงอีกแล้ว เสียเวลา ความเห็นต่อมาค่ะ โค้ช สตาฟ นักกีฬา ควรพิจารณาตัวเองได้แล้ว ไม่มีความกระหายชัยชนะเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกตรงๆนะ ตอนนี้อยากให้ไทยแพ้ แต่ก็รู้ว่าทีมเรามันห่วยเอง ไม่ใช่ความผิดของไทย ต่อเลยค่ะ จากทีมที่เคยเป็นมหาอำนาจในเอเชีย ตอนนี้จะหล่นตกชั้นแล้วเหรอเนี่ย ช่างน่าอับอายชะมัด ความเห็นต่อมาค่ะ ถ้าจะเล่นแบบไม่มีใจสู้แบบนี้ก็ยุบทีมไปเถอะ ประหยัดเงินประเทศชาติ คนต่อมาค่ะ ไม่เข้าใจจริงๆว่า นักกีฬาเหล่านี้ได้ค่าเหนื่อยแพงๆไปได้ยังไง ทั้งที่ฝีมือระดับทีมโรงเรียน ชาวเกาหลีคนต่อมาค่ะ ไปดู VNL แล้วรู้สึกหงุดหงิดทุกนัด ยิ่งมาแพ้ฝรั่งเศส 0-3 นี่จบกันเลย ต่อกันเลยค่ะ ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าทำไมเราถึงตกต่ำได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ หวังว่าการตกชั้นครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่ราคาแพงทำให้พวกเขากลับมาทบทวนตัวเองใหม่ทั้งหมด คนต่อมาค่ะ เอาเป็นว่าถ้าตกรอบไปจริงๆก็สมควรแล้วล่ะ ผลงานมันฟ้องทุกอย่าง
คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บาสเกตบอลอาชีพ และวอลเลย์บอลอาชีพทั้งชายและหญิง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โค้ช ปัญหาคือพวกเขาได้กลายเป็นกบในกะลา โดยค่าเหนื่อยที่สูงเหมือนฟุตบอลอาชีพจีน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ แต่ค่าเหนื่อยนักวอลเลย์บอลหญิงอาชีพสูงกว่าอเมริกาและญี่ปุ่นอีกนะ บรรดาสถาบันการเงินที่ทำเงินได้มหาศาล จากการค้าดอกเบี้ยเงินกู้ ก็เอาเงินไปทุ่มกับทีมบาสเกตบอลหรือวอลเลย์บอล โดยอ้างว่าเป็นการคืนกำไรสู่สังคม พวกเขาดูดเลือดประชาชน แล้วจัดงานเลี้ยงโบนัสให้พนักงาน แล้วพอเงินเหลือเฟือ ก็สร้างทีมบาสเกตบอลและวอลเลย์บอลที่หรูหราขึ้นมา ต่อมาค่ะ พอแล้วเลิกเล่นไปซะ ลุยกันต่อเลยค่ะ ถึงเป็นแบบนั้นพอมาเล่นที่เกาหลี ค่าเหนื่อยก็ยังหลายสิบล้านใช่ไหม ฟังต่อเลยค่ะ ถ้าอยู่อันดับสุดท้ายแล้วจะทำยังไง ช่างน่าเสียดายภาษีประชาชน เสียดายเงินที่ใช้เดินทางไปแข่งต่างประเทศ ความเห็นต่อมาค่ะ ควรจะอ้างอิงเงินเดือนกับค่าตอบแทนตามผลงานที่แท้จริง แต่ด้วยฝีมือแค่นี้กลับได้ค่าเหนื่อยสูงลิ่ว คนต่อมาค่ะ เมล็ดพันธุ์ความคาดหวังที่สร้างไว้โดยคิมยอนคยองมันสูงเกินไป สมควรลงมาอยู่ในกลุ่ม B แล้ว ฟังต่อเลยค่ะ เด็กๆก็รู้ว่าชนะไม่ได้ ก็คงเล่นไปงั้นๆแหละมั้ง ถึงอย่างนั้นก็คงภูมิใจว่าค่าเหนื่อยสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฝีมือมีแค่นั้นแท้ๆ แต่กลับได้ค่าเหนื่อยหลายร้อยล้าน เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งจริงๆ พวกนี้ไม่มีแม้แต่สำนึกผิดชอบชั่วดีเลย ชาวเกาหลีคนต่อมาค่ะ ได้ค่าเหนื่อยเยอะขนาดนี้ แต่ผลงานในเวทีระหว่างประเทศ อยู่ในระดับบ๊วย ฟังต่อค่ะ ค่าเหนื่อยน่าจะสูงสุดในโลกเลยมั้ง ต่อเลยค่ะ แล้วไงล่ะ เพราะพวกพนันนี่แหละ ถึงได้ค่าเหนื่อยสูงสุด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ต้องยกเลิกเงินสนับสนุนจากการพนัน จะได้ลดค่าเหนื่อย และมีความพยายามกันหน่อย นี่อะไรก็ไม่รู้ ค่าเหนื่อยผู้เล่นสำรองคนหนึ่งของทีมเกาหลี เยอะกว่าค่าเหนื่อยผู้เล่นตัวจริงของทีมคู่แข่งรวมกันทั้งหมดเสียอีก แล้วมันมีเหตุผลอะไรให้ต้องตั้งใจเล่นด้วย ฝีมืออยู่ในระดับท้ายของโลก แต่กลับได้รับเงิน 800 ล้านวอนต่อคน ความเห็นต่อมาค่ะ ตอนนี้ต่อให้ได้โค้ชเก่งๆ ระดับปรมาจารย์มาก็คงไม่ไหวแล้ว ต่อมาค่ะ ดูคลาสของพวกเขาสิ ฮ่าฮ่าฮ่าน่าขำสิ้นดี คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ในลีกในประเทศนักกีฬาต่างชาติที่เป็นตัวทำคะแนนหลัก ได้ค่าเหนื่อยเกิน 300 ล้านวอนนิดๆ แต่ในความเป็นจริง นักกีฬาในประเทศที่มีฝีมือไม่ถึงครึ่งของนักกีฬาต่างชาติเหล่านั้นเลย แต่กลับได้ค่าเหนื่อยใกล้เคียงกัน หรือสูงกว่าเป็น 2 เท่า คือ 700-800 ล้านวอน นี่แหละคือสาเหตุที่กลายเป็นกบในกะลา 555 ปิดท้ายด้วยความเห็นนี้เลยค่ะ อยากให้กำหนดเพดานค่าเหนื่อยนักวอลเลย์บอลตามอันดับโลก จะได้กระตุ้นให้พวกเขาพยายามมากขึ้นไปอีก จากสถานการณ์หนีตายในตำแหน่งบ๊วยของทั้งทีมไทยและเกาหลีใต้ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 หรือ VNL 2025 ทำให้มีความตึงเครียดอย่างหนัก ทั้งกับผู้เล่นและแฟนๆ ของแต่ละทีม และแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้แสดงความไม่พอใจอย่างมาก ต่อผลงานของทีม ที่ต้องมาลุ้นให้ทีมชาติไทยแพ้แคนาดาในนัดสุดท้าย เพื่อให้เกาหลีใต้รอดจากการตกชั้น ซึ่งมีการพูดถึงค่าเหนื่อยของนักกีฬาเกาหลีใต้มาหลายปีแล้วว่า ไม่สมดุลกับความสามารถ ส่วนทีมไทยเองก็โดนแฟนๆบ่นไม่แพ้กัน ส่วนใหญ่จะผิดหวังกับผลงานของทีมมากกว่าเรื่องค่าเหนื่อย คงต้องลุ้นกันในนัดสุดท้ายของไทย ที่จะพบแคนาดาในวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เวลา 3 นาฬิกา ผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาการตกชั้นของทั้งสองทีม ซึ่งแน่นอนว่าหากทีมใดตกชั้นลงไป การจะกลับขึ้นมาเล่นใน VNL อีกครั้ง ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์ กดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชม ไปแล้วนะ